อ่าคุณครูจะเริ่มบันทึกนะคะ Good morning, the primary four student. Today is on the twenty-nine of September twenty twenty-one วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ And today คุณครูมีก่อนที่จะเราเรียนเรื่องอ่าง่ายๆนะคะ เตชินครับ Please sit down. เตชินนั่งลงครับ Uh, today we will learn about ten questions สิบคำถามที่จะเรียนนะคะสิบ สิบคำถามในการถามตอบ conversation ง่ายๆนะคะ ที่เราเรียนมาแล้วตอนอยู่ป สาม ว่า สิบคำถามนั้นมีคำถามอะไรบ้างนะคะ ที่เราสามารถที่จะนำไปใช้ในการพูดภาษาอังกฤษ สิบคำถามง่ายๆนะคะ มีคำถามอะไรบ้างนะคะ โอเค เปิดกล้องไว้นะคะ Please turn on the camera. โอเค มาดู ten easy conversation สิบคำถามง่ายๆนะคะ ในการเรียนในการตอบสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ เป็นคำถามที่นักเรียนเจอบ่อยๆ ทั้งในชีวิตจริง แล้วก็การสอบนะคะ มาดูนะคะคำถามที่หนึ่งค่ะ What is your name? คุณครูจะถามว่า What is your name? เธอชื่ออะไรนักเรียนจำแค่คำว่า name N A M E name ชื่อนะคะ ตัวเองนั้นชื่ออะไรแล้วจำไว้ในการตอบชื่อตัวเองนั้นนะคะ My name is ชื่อตัวเองนามสกุลตัวเองต้องขึ้นต้นในตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ My name is ฉันชื่ออะไรนะคะ ขอนามสกุลตั้งชื่อและนามสกุลนะคะ What is your name? What is your name? The question number two, How are you? How are you? เธอสบายดีไหม เธอสบายดีไหม สามารถตอบได้ว่า I'm fine. F I N E จำไว้นะคะ F เขียนเต็มบรรทัดนะคะ แต่หางมันตรงกลางขีดตรงครึ่งบรรทัดนะคะ I am fine หรือสามารถตอบได้ว่า I'm good. I apostrophe M I'm good หรือ I'm very good หรือ I'm very well. การตอบว่า how are you ตอบได้เยอะมากเลย I'm fine, I'm good, I'm very good, I'm very well หรือต้องตามด้วยคำว่าอะไรเอ่ย เด็กต้องตามด้วยคำว่าอะไรด้วยคำว่า thank you ใช่ไหมคะ เรียนจำได้ไหมพอเราบอกว่า ฉันสบายดีแล้ว อย่าลืมกล่าวคนที่ถามเราด้วยคำว่า thank you ขอบคุณที่เขาถาม thank you ขอบคุณนะคะ เขาถามเราคือเขาเป็นห่วงเราเขาอยากรู้ว่าเราสบายดีไหม เมื่อตอบว่าฉันสบายดีแล้ว ต้องบอกว่า thank you แล้วถามกลับไปว่า how are you แล้วเธอล่ะสบายดีไหมนะคะ ทำไมลองซินลองมาดูนะคะ What is your name? My name is ตามด้วยชื่อของตัวเองและนามสกุล ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่เขียนเต็มบรรทัด ตัวหลังเขียนตัวบรรจงครึ่งบรรทัด ต่อไปข้อที่สอง How are you? I'm fine. I'm good. I'm very good. I'm very well และก็ต้องตามด้วยคำว่า thank you ขอบคุณ แล้วถามกลับไปว่า how are you หรือ and you ใช้คำว่า and you เฉยๆก็ได้นะคะ and you แล้วเธอล่ะ สั้นๆ ใช้คำว่า and you and you แปลว่า แล้วเธอล่ะ เธอสบายดีไหมนะคะ and you แล้วเธอล่ะ นะคะ I'm fine. I'm good. I'm very good. I'm very well. Thank you. แล้วถามกลับไปว่า and you และเธอล่ะ นี่คือสองคำถามง่ายๆ คำถามที่สาม How old are you? How old are you? เธออายุเท่าไหร่ How old are you สำหรับนักเรียน for primary four นักเรียนชั้นป สี่ นะคะ I am ten years old หรือ I am nine years old ไม่รู้ว่า เก้า ปีหรือ สิบ ปี ฉะนั้นให้หาอายุตัวเองให้แน่นอนนะคะ ว่าตัวเองนั้น ten years years เติม s นะคะ years old ฉันอายุ สิบ ปี หรือฉันอายุ nine years old คำถาม number four Where are you from? Where are you from? เธอไม่ได้คุณครูสอนชื่อประเทศมาแล้ว ว่าเรามาจากประเทศไหนได้บ้างนะคะ มาดูประเทศ แน่นอน I am from Thailand หรือ I'm from Thailand ชื่อประเทศขึ้นต้นในตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่เหมือนกับชื่อของเราเลยนะคะ I am from Thailand หรือ I'm from Thailand I'm from Thailand หรือประเทศ I'm from America ฉันมาจากประเทศอเมริกาเห็นไหมคะ ตัว A ก็เป็นตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ I'm from England ฉันมาจากฉันมาจากประเทศอังกฤษ I'm from Brazil มาจากประเทศบราซิล คำถามที่สี่ Where are you from? I'm from Thailand. I'm from America. I'm from England. I'm from Brazil นะคะต่อไป question number five What is your favorite color? What your favorite color? What is your favorite color? สีที่ชอบนะคะ I like ให้บอกสองสี I want you to answer two color that you like that is your favorite favorite color. นักเรียนจำเพลงได้ไหม Red, orange, yellow, green, blue, purple, pink มีสีแดง สีส้ม สีเหลือง สี green สี blue green สีเขียว blue สีฟ้า purple สีม่วง pink สีชมพู brown สีน้ำตาล white W H I T E white สีขาว แล้วก็ black สีดำ โอเค you take two favorite color ให้เลือกสองสีที่ชอบ red, orange, yellow, green, blue, purple, pink, brown, white, black. Red, orange, yellow, green, blue, purple, pink, brown, white, black. Black แดง orange ส้ม yellow เหลือง green เขียว blue ฟ้า purple ม่วง pink ชมพู brown น้ำตาล white สีขาว and black สีดำนะคะ ให้นักเรียนเลือกมาสองสี ฉะนั้น color color หมายถึงสี The color that you like, favorite สีที่ชอบนะคะ The color that you like. ต่อไป number six, what subject do you like? Subjects subject หมายถึงวิชา วิชาที่นักเรียนชอบเรียนนะคะ What subject do you like? What subjects do you like? ให้ตอบสองวิชา I like and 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 เป็นตัวเชื่อมแปลว่าและนะคะ ฉันชอบวิชาอะไรและวิชาอะไร มีวิชาอะไรบ้าง มีหนึ่งไทยกับ English เห็นไหมคะ ไทยกับ English ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ เป็นวิชาที่พิเศษก็คือภาษาไทยภาษาอังกฤษ มันขึ้นด้วยตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ แต่วิชาอื่น เช่นคำว่า math M A T H math คณิตศาสตร์ตัว M ตัวพิมพ์เล็ก science S C I E N C E วิทยาศาสตร์ ขึ้นต้นด้วยตัวพิมพ์เล็ก art ศิลปะ แล้วก็ P E วิชาพละศึกษา ใครเปิดไมโครโฟนอยู่กรุณาปิดไมโครโฟนด้วยค่ะ Please turn off the microphone. Okay, what subjects do you like? เธอชอบวิชาอะไรให้ตอบสองวิชาหนึ่ง Thai, English, Math, Science, Art หรือ P E ไทยภาษาไทย English ภาษาอังกฤษ Math คณิตศาสตร์ Science วิทยาศาสตร์ Art ศิลปะ แล้วก็ P E พละศึกษานะคะ ฉะนั้นคำถามที่ ห้า กับคำถามที่ หก คุณครูมี choice ให้ด้วย คำถามที่ เจ็ด ค่ะ What animals do you like? เธอชอบ animals อะไร animals หมายถึงสัตว์นะคะ animals หมายถึงสัตว์ เธอชอบสัตว์อะไร What animal do you like? Okay, number seven. What animals do you like? เธอชอบสัตว์อะไร I like ให้บอกให้บอกสัตว์สองประเภทที่ชอบนะคะ มีอะไรบ้างตัวอย่างเช่น มี cat, rabbit, monkey, mouse mouse ก็คือหนูนะคะ แล้วก็ tiger แล้วก็ giraffe G I R A F F E giraffe. Number eight. What school do you studying? School หมายถึงโรงเรียน What school do you studying? เด็กๆเรียนอยู่โรงเรียนอะไร นะคะ ตอบเหมือนกันหมดเลย I am studying at วัดจอมไตร School in primary four ฉันกำลังเรียนอยู่ที่วัดจอมไตร School วัดจอมไตร W ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ School ก็ตัวพิมพ์ใหญ่เป็นชื่อโรงเรียน ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ I am studying at วัดจอมไตร School in primary four เรียนอยู่ที่โรงเรียนวัดจอมไตรชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ค่ะ ต่อไปคำถามที่ เก้า What do you want to be? What อะไร do you want ที่เธอนั้นต้องการที่จะเป็นนะคะอ่ามีอาชีพอะไรบ้าง มี I want to be ฉันอยากจะเป็น a nurse N U R S E N E S nurse nurse police เป็นตำรวจหรือเป็น teacher เป็นคุณครูนะคะ I want to be a teacher หรือ I want to be a nurse หรือ I want to be a police ต่อไป number ten What do you like to do in your free time? เวลาว่างเด็กๆชอบทำอะไร คุณครูมีตัวเลือกให้นะคะ I like ตัวเลือกที่หนึ่ง I like watching T V ดูโทรทัศน์ reading books อ่านหนังสือ playing games หรือเล่นเกม นี่คือ สิบ คำถามนะคะสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ เพื่อเตรียมตัวสอบ English Conversation นะคะ อันดับหนึ่งก็คือถามชื่อนะคะ เดี๋ยวคุณครูทวนอีกรอบนะคะ คุณครูจะทวนให้ลูกอีกรอบนะคะ What is your name? เด็กสามารถตอบได้ว่า my name keyword ที่สำคัญเลย ก็คือคำว่า name N A M E N A M name name แปลว่า ชื่อนะคะ What is your name? เธอชื่ออะไรนะคะ ถามชื่อเด็กๆ เด็กตอบชื่อตัวเอง แล้วก็สามารถที่จะเขียนชื่อตัวเองเป็นภาษาอังกฤษนะคะ What is your name? N นหนู A สระ A M มม้าน A ม name What อะไร ลูกชื่ออะไรนะคะ ต่อไป number two How old are you? How are you? เธอสบายดีไหม การตอบตอบได้หลายประโยคมากเลย I'm fine. I'm good. I'm very good หรือ I'm very well และก็ต้องตามด้วยคำว่า thank you แล้วก็ถามกลับด้วยคำว่า and you? แล้วเธอล่ะนะคะคำถามที่สาม How old are you? How old are you? เธออายุเท่าไหร่นะคะ I am nine years old หรือ I am ten years old ให้เอาอายุจริงของลูกนะคะ ว่าตัวเองนั้น เก้า ปีหรือว่า สิบ ปี Number four Where are you from? เธอมาจากประเทศอะไร I'm from Thailand อย่าลืมสะกดคำว่า Thailand ให้เป็นนะคะ ประเทศไทยของเราสะกดว่า T H A I L A N D Thailand ประเทศไทย หรือเขียนเต็มประโยคว่า I am from Thailand I'm from Thailand หรือ I am from Thailand เหมือนกัน เพียงแต่ว่า I apostrophe M ตัวนี้แปลว่า เป็นในรูปของ short form เขียนแบบสั้นๆ พูดสั้นๆ I'm from Thailand ถ้าเต็มประโยค I am from Thailand สามารถตอบได้อย่างอื่นนะคะ I am from America. I am from England. I am from Brazil นะคะ Number five. What is your favorite color? What is your favorite color? Favorite color สีที่ชอบ I like มีสีอะไรบ้างนะคะ นักเรียนจำเรื่องเพลงของสี red, orange, yellow, green,
หลานไป เซ็ตเลือกซี่
purple, pink,
เลย
brown, white, black นะคะ Number six. What subject do you like? ลูกๆชอบวิชาอะไรกันบ้าง I like ให้บอกสองวิชานะคะ Thai, English, Math, Science, Art หรือ P E. And number seven. What animals do you like? เด็กๆชอบสัตว์อะไรนะคะ I like ชอบสัตว์อะไรบ้าง ให้บอกสองประเภทนะคะ Cat, rabbit, monkey, mouse, tiger, giraffe ถ้าเด็กจำของปปสามได้เด็กก็สามารถตอบสัตว์อย่างอื่นได้ Elephant. I like bear. I like fish. I like bird. I like uh, chicken. I like duck. ไป number eight. What school do you study in? เด็กเรียนโรงเรียนอะไร I am studying at watjomtrai School ชื่อโรงเรียนของเรา W A T วัด J O M จอม
ตรง กูต่อ
T R I ไตรวัดจอมไตร watjomtrai School in primary four.
เขาตื้อวันนี้
And number nine.
เขาตื้อวันนี้ กันไป
What do you want to be? ลูกอยากเป็นอะไรกำพลครับกำพลกำพลปิดไมโครโฟนด้วยครับ
ฉันไปกับวันแล้วที่อยู่
กำพลปิดไมโครโฟนด้วยครับ Please turn on turn off the microphone กำพล Number nine. What do you want to be? ลูกอยากมีอาชีพอะไร I want to be I want to be ตามด้วยอาชีพที่อยากจะเป็นนะคะ
ตำรวจ
I want to be I want to be a teacher. I want to be a nurse. I want What do you want to be? I want to be นะคะ ฉันอยากเป็นอะไรบ้างนะคะ I want to be a nurse. I want to be a police. I want to be a teacher นะคะ อยากจะเป็นคุณครู อยากจะเป็น police อยากจะเป็น a nurse ได้นะคะ คำถามข้อที่สิบ What do you like to do in your free time? เวลาว่างค่ะ free time อยากทำอะไรนะคะอ่ะทีนี้กลับมานะคะ เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนทำนะคะ ให้นักเรียนทำอะไร ให้นักเรียนเดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันสิบคำถาม เรามีคำถามอะไรบ้างนะคะคำถามที่หนึ่งใครจำได้บ้างคำถามที่หนึ่งคุณครูถามว่าไงคะธนพลเมื่อกี้คำถามที่หนึ่งคุณครูถามว่าไงคะมีคำว่า name ถามชื่อถามว่าไงคะพิมพ์วิมลถามชื่อเธอชื่ออะไรถามว่ายังไงคะปภาวรินทร์ใครก็ได้ตอบได้เลยค่ะ
My name is
ไม่ใช่ค่ะคำถามว่าเธอถามว่าเธอชื่ออะไรเราจะถามภาษาอังกฤษว่าไงคะลูก
วุจิรานันนะ What What is What is
What is your name
your name?
ใช่ค่ะ What is your name เธอชื่ออะไรนะคะคำถามที่สองถามว่าไงคะเธอสบายดีไหมลูกจะถามว่าไงคะเธอสบายดีไหมเธอสบายดีไหมอะไรเอ่ยเธอสบายดีไหมถามว่าไงคะ How อะไรคะ
How are you?
How are you? Very good. How are you? สิทธิกรจะตอบว่าไง มีได้ตอบได้เยอะแยะมากมายเลย I am fine. I am good. I am okay. I am very well แล้วต้องตอบด้วยคำว่าอะไรคะ ต้องตามด้วยคำว่า thank you. Thank you แปลว่าอะไรในเมื่อคนอื่นถามพิมพิมลต้องตอบว่าไงคะ Thank you แปลว่าอะไร
ขอบคุณ
ขอบคุณมุจิรนันท์ขอบคุณเสร็จต้องถามกลับไปว่ายังไงคะ How are you หรือ and you ถามกลับไปว่าแล้วเธอล่ะ ต่อไปคำถามที่สามคำถามที่สามถามว่ายังไงคะลูกๆ เมื่อกี้คำถามที่สามถามว่า เธออายุเท่าไหร่ เธออายุเท่าไหร่ถามว่ายังไงเอ่ย เธอ
How old are you?
Very good. How old are you? อ่ามุจิรนันท์อายุกี่ปีคะ I am nine years old หรือ I am ten years old.
I am ten years old.
Very good. เตชิน How old are you? I am nine years old หรือ I am ten years old.
I am nine years old.
ธีรเทพ How old are you?
Ten ten.
ธีรเทพ How old are you?
I am nine years
สิทธิกร How old are you? I am nine years old หรือ I am ten years old เลือกมาหนึ่งคำตอบค่ะณลินนิพา How old are you? สิทธิกรตอบด้วยนะคะ How old are you ณลินนิพา สุตาพัฒน์ How old are you?
I am nine years old.
มุจิรนันท์ How old are you?
I am ten years old.
I am ten years old. Very good. ต่อไป next question คำถามต่อไปค่ะ ถามว่า where are you from? Where are you from แปลว่าอะไรเอ่ย ใครจำได้บ้าง Where are you from?
เธอมาจากไหน
เธอมาจากประเทศอะไร
เธอมา
ฉันมาจากประเทศไทยพูดว่าไงคะ ใครตอบได้บ้าง ฉันมาจากประเทศไทย ประภาวรินทร์ฉันมาจากประเทศไทย เปิดไมโครโฟนด้วยค่ะ ประ ภาวรินทร์
I am I am from Thailand ค่ะ
Very good มานิสาถ้าหนูมาจากประเทศอเมริกาหนูจะพูดว่าไงคะ I am from อะไรคะ มุจิรนันท์ถ้าหนูมาจากประเทศอเมริกาหนูจะพูดว่าพูดว่าไงคะ
I am from America ค่ะ
Very good. I am from America. Very good. นำคำถามข้อที่สี่แล้ว ไปสู่คำถามข้อที่ห้าข้อที่ห้าถามว่า What is your favorite color? What is your favorite color? มีมีร้องเพลงอ่ะร้องเพลงพร้อมกัน one two three red orange yellow green blue purple pink. What is your favorite color? พิมพิมล What is your favorite color? ประภาวรินทร์ธนพร What is your favorite color? ไม่ตอบเลยธนพร What is your favorite color? มานิสา สุตาพัฒน์ใครก็ได้ตอบหน่อยค่ะ เตชินอยู่ไหนลูก เตชินอยู่ไหนครับ เดินปักเดียวเลย
I am red and pink ค่ะ
I like I like I like red and pink. One more time อีกรอบนึงค่ะ I like red and pink. สิทธิกรธีรเทพธีรเทพตอบคุณครูหน่อยค่ะ What is your favorite color? ธีรเทพตอบครับ What is your
I like red and yellow.
I like red and yellow. What about you? What about you, สิทธิกร What is your favorite color?
I like blue and green.
I like blue and green is very good. เก่งมาก ๆ เลยค่ะ อันต่อไปคำถามข้อที่หกแล้วค่ะ What subject do you like? What subject do you like? Subject แปลว่าอะไรคะ Subject แปลว่าอะไรคะ สิทธิกรธีรเทพ subject ใครๆก็ตอบได้ครับ อยู่ฝั่งนี้ชื่ออะไรแล้ว ผมผมเอ่อ What is your favorite subject? ประภาวรินทร์ตอบหน่อยค่ะ สุตาพัฒน์ค่ะ ธนพรค่ะ ใครก็ได้ค่ะ What is your favorite subject? อ่ะภาษาอังกฤษว่าไงเอ่ย ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษว่าไงคะ In English อัตชัยกำพลธีรเทพ สิทธิกร ภาษาอังกฤษว่าไงคะ ประภาวรินทร์ภาษาอังกฤษว่าไงลูก English ภาษาไทยว่ายังไง in ภาษาอังกฤษ ภาษาไทยว่าไงคะ
เธอชอบภาษาวิชาอะไรค่ะ
ค่ะ แล้วภาษาอังกฤษว่าไงลูก ภาษาอังกฤษว่ายังไงคะ ภาษาอังกฤษ สิทธิกรภาษาอังกฤษว่าไงนะ English ใช่ไหมคะ English ต่อไปคณิตศาสตร์ใครจำได้บ้างว่าคณิตศาสตร์ว่าไงเอ่ย คณิตศาสตร์ คณิตศาสตร์ว่ายังไงประภาวรินทร์ประภาวรินทร์คณิตศาสตร์ว่าไงคะ M at math math ธนพร ธนพร วิทยาศาสตร์ว่าไงของคุณครูฝ้ายวิชาอะไรคะ วิทยาศาสตร์ science science ต่อไปคำถามต่อไปค่ะ คำถามที่เจ็ดค่ะ What animal do you like? Animals แปลว่าอะไรคะ animal เตชิน
Why?
พิมมนนั่งไม่นิ่งเลยเด็กๆ นั่งนิ่งๆค่ะ Animal แปลว่าอะไรคะ สัตว์ค่ะ What animal do you like? เธอชอบสัตว์อะไรบอกคุณครูหน่อยค่ะ ใครตอบได้ตอบเลยค่ะ
Cat.
I like
Tiger. I
I like tiger and ขอสัตว์สองตัว
I like cat and lion.
I like cat and lion. Very good. What about you ธีรเทพธีรเทพตอบด้วยค่ะ I like cat and อะไรคะ lion เอาคนต่อไป
I like bird and
I like cat and dog.
I like cat and dog. กรตะวัน What is your favorite animal? What animal do you like? มุจิรนันท์
I like giraffe and pig.
I like giraffe and fish. Very good. ช่อทิพย์ค่ะ What animal do you like? ช่อทิพย์ค่ะ What?
I like cat and rabbit.
I like cat and rabbit. ธีรเทพ What is your favorite animal? ธีรเทพครับ ตอบด้วยครับกำพลครับ ธนพร What is your favorite animal? ธนพร What animal do you like? ธนพรเธอชอบสัตว์อะไรคะ ธนพรไม่ตอบคุณครูเช็คขาดแล้วนะคะ What animal do you like? ธนพรอยู่ไหมคะ ขานด้วยค่ะ ถ้าไม่อยู่คุณครูเช็คขาดนะคะ ใครเรียกแล้วไม่ขานคุณครูจะเช็คขาดนะลูกนะ ใครเรียกแล้วไม่ขานพิมพ์วิมล What animal do you like?
I like cat and dog.
มานิสา What animal do you like? ธนพรคุณครูเช็คขาดแล้วนะ เดี๋ยวคุณครูดีดออกจากห้องเลยนะ มานิสา What animal do you like?
I like cat and dog.
I like cat and dog แต่คุณครูเรียกเรียกเรียกธนพรอีกทีหนึ่งคุณครูเช็คขาดเลยแล้วครูให้เรียนซ้ำชั้นเลย คุณครูบอกให้คุณครูไม่ได้โกหกนะ เด็กป .สี่ นะ ฟังให้ดีนะ ข้อที่แปดค่ะ What school do you studying? School ของโรงเรียนเรา I studying at อะไร
วัดจอมไตรตะกูวัดจอมไตรตะกู
ธีรเทพ I am studying at at อะไรครับธีรเทพธีรเทพครับ At watjomtrai School ธีรเทพตอบด้วยครับ ไม่ตอบนี้เช็คขาดนะกำพลนลินนิพา โรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไรคะ What is your school name? ประภาวรินทร์ What is your school name?
Watjomtrai School.
In primary In primary อะไร One two three four. In primary four ต่อไป สุตาพัฒน์ Where do you studying ตอบว่ายังไง มุจิรนันท์ I am studying at สุตาพัฒน์สุตาพัฒน์ตอบ ชื่อโรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไร เอาโรงเรียนเจอได้จำไม่ได้ยัง
วัดจอมใจ
วัดจอมใจตะกู
วัดจอ In primary อะไร
โฟ
Primary four.
In primary four อ๋อต่อไป มีชูไม่ตอบเลย มีชูตอบคุณครูด้วย What is your school name? โรงเรียนชื่อโรงเรียนอะไร
วัดจอมใจตะกูค่ะ
In primary อะไร
โอ
นี่ใคร In primary four ตอบด้วยนะคะ ช่อทิพย์ I am studying เด็กพูดตามคุณครูค่ะ I'm studying ทุกคนเปิดไมโครโฟนแล้วก็พูดตามคุณครูค่ะ I'm studying
I'm start.
at watjomtrai School.
At วัดจอมใจตะกู
เอฟวัด
In primary four.
ไม่ไม่
Primary.
Primary four แปลว่าอยู่ชั้นป .สี่ นะคะคำถามที่ เก้า What do you want to be? เด็กๆอยากเป็นอะไรนะคะคำถามที่ สิบ What do you like to do in your free time? เด็กๆต้องตอบคำถามคุณครูได้ แปด ใน สิบ คำถามนะคะ โอเค เดี๋ยวคุณครูส่งนะคะ I will send you the paper กระดาษสำหรับตอบคำถาม สิบ คำถาม เดี๋ยวคุณครูเก็บคะแนนเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีหนึ่งก็คือเวลา สิบเอ็ด โมง ตอนนี้คุณครูจะให้นักเรียนทำใบงานก่อนนะคะ เดี๋ยวส่งใบงานไปให้ค่ะ Okay, see you. I will send you the paper, the worksheet paper, and you and you do in your notebook and take a picture and send it to me online นะคะ.